สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากสีบานะครับ ผมขอส่งความปรารถนาดีมาถึงพี่น้องท่านผู้อาวุโสที่รักและเคารพทุกท่านที่เป็นแฟนคลับของเสียงศิษยาภิบาลนะครับ เราอยู่ในเรื่องของการเอาชนะความท้อแท้ใจนะครับ แล้วเราพบว่าสิ่งที่สำคัญในการเอาชนะความท้อแท้ใจประการหนึ่งก็คือ เราจะต้องจัดระเบียบชีวิตของเราให้ดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งการจัดระเบียบโลกภายใน จัดระเบียบชีวิตของโลกภายในของเราให้ดีครับ ให้สังเกตนะครับว่า เนมีนั้นจดจ่ออยู่กับการจัดระเบียบ จดจ่ออยู่กับสิ่งที่สำคัญที่สุดก่อนเสมอ เมื่อท่านเนมีจัดระเบียบใหม่ท่านวางคนลงตำแหน่งตามตระกูลที่ถูกต้อง ท่านรู้ใจว่าคนที่ท้อแท้ใจซึ่งเป็นทีมเวิร์กของท่านนั้น ต้องการการสนับสนุนครับต้องการกลุ่มคนที่คอยสนับสนุน ฉันใดฉันนั้นครับเราเองเมื่อเราท้อแท้ใจหรือว่าเรากำลังเดินเข้าไปสู่ความท้อแท้ใจนั้น เราต้องการพี่เลี้ยงครับเราต้องการคนที่จะสร้างเรา ที่คอยสนับสนุนเราครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ครอบครัวก็จะเป็นกลุ่มคนที่คอยสนับสนุนเราในการรับใช้พระเจ้า เป็นที่น่าเสียดายนะครับหากครอบครัวหรือสมาชิก ในครอบครัวของ ใครบางคน ที่ไม่ได้รู้จักกับพระเจ้า ห่างเหินจากพระเจ้าก็ไม่สามารถที่เป็นคนที่คอยสนับสนุน และเมื่อใครสักคนในครอบครัวท้อใจนะครับอย่าลืมครับว่าการท้อใจ หรือโรคความท้อใจนั้นเป็นโรคระบาดอย่างหนึ่งนะครับ ก็จะทำให้สมาชิกคนอื่นๆ คอยพลอยจะท้อใจไปด้วยในทางกลับกันนะครับ หากมีใครสักคนในครอบครัวที่กำลังท้อใจอยู่ สมาชิก คนอื่นๆในครอบครัวก็จะสามารถช่วยหนุนจิตชูใจ ช่วยเป็นกำลังใจ ช่วยเป็นกองหนุน พี่น้องครับเราจำเป็นที่จะต้องมีเพื่อนคริสเตียน หรือบรรดาสาวกด้วยกันครับ คอยสนับสนุนกันและกันเสมอ คอยหนุนจิตชูใจกันและกันครับ เมื่อผมล้ม คุณก็ฉุดผมขึ้น เมื่อผมท้อ คุณก็ยกผมขึ้น เมื่อคุณล้มผมก็จะฉุด พยุงคุณขึ้นมา และเมื่อคุณท้อ ผมก็จะคอยสนับสนุนยกชูขึ้น พี่น้องครับพระเจ้าของพระเจ้าในวันนี้นะครับ จาก กษัตริย์โซโลมอนครับ ท่านกล่าวอย่างนี้ครับว่า สองคนช่วยกันทำดีกว่าทำคนเดียว เพราะจะได้ผลงานที่ดีกว่า หากคนหนึ่งล้มลง เพื่อนของเขาก็สามารถพยุงเขาขึ้นได้ แต่น่าสงสารคนที่อยู่คนเดียว เพราะเมื่อเขาล้มลงก็ไม่มีใครพยุงเขาขึ้น นอกจากนี้หากสองคนนอนด้วยกันก็จะได้ไออุ่นจากกันและกัน แต่คนที่นอนอยู่คนเดียวจะอุ่นได้อย่างไร ตัวคนเดียวอาจถูกปราบลง สองคนปกป้องกันได้ เชือกสามเกลียวย่อมไม่ขาดง่าย นี่คือสิ่งที่บันทึกอยู่ในพระธรรมปัญญาจารย์นะครับโดยกษัตริย์โซโลมอน บทที่สี่ข้อที่เก้าถึงข้อที่สิบสอง กษัตริย์โซโลมอนท่านกำลังพูดอะไรครับ ท่านกำลังพูดว่าการมีคนอื่นในชีวิตของเรา ที่คอยให้กำลังใจที่คอยช่วยเหลือนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญมากครับ เพราะฉะนั้นวันนี้จะพูดถึงเรื่องวิธีที่สองครับที่จะเอาชนะความท้อใจได้ อย่าลืมวิธีแรกนะครับวิธีแรกที่จะเอาชนะความท้อใจได้ก็คือจัดระบบระเบียบ ชีวิตของเรา รักษาวินัย โลกภายในของเราให้ดีครับ และวันนี้วิธีที่สองที่เอาชนะความท้อใจก็คือระลึกถึงองค์พระผู้เป็นเจ้า ระลึกถึงผู้นำของเรา ระลึกถึงผู้นำสูงสุดของเราเจ้านายชีวิตของเรา พี่น้องลองสังเกตสิ่งที่เนหมีท่านพูดนะครับ บันทึกอยู่ในเนหมีบทที่สี่ข้อสิบสี่ครับ หลังจากตรวจสอบสิ่งต่างๆแล้วข้าพเจ้าก็ลุกขึ้น กล่าวแก่เหล่าขุนนางข้าราชการและคนที่เหลืออยู่ว่า อย่ากลัวพวกนั้น จงระลึกถึงองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่และน่าเกรงขาม อย่ากลัวพวกนั้นจงระลึกถึงองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่และน่าเกรงขาม คำที่ว่าระลึกถึงองค์พระผู้เป็นเจ้านั้นหมายถึงอะไรครับ ระลึกถึงองค์พระผู้เป็นเจ้าหมายถึง การถวายตัว แด่พระองค์อีกครั้งหนึ่งครับหมายถึงการอุทิศตัวอีกครั้งหนึ่งต่อพระเจ้า หมายถึงการขออำนาจฝ่ายวิญญาณจากพระองค์อีกครั้งหนึ่ง พี่น้องครับระลึกถึง ผู้ที่สูงสุดผู้นำสูงสุดของเราคือองค์พระเยซูคริสต์ ในวันนี้คำถามจะมาถึงพี่น้องครับว่า เราควรจะระลึกถึงอะไรเป็นพิเศษ เราควรจะระลึกถึงอะไรเป็นพิเศษครับ มีสามสิ่งที่ผมอยากจะนำเสนอครับ สิ่งแรก ให้ระลึกถึงคุณงามความดีพระคุณของพระเจ้าที่มีต่อเรา ระลึกถึงความดีงามของพระเจ้าสิ่งดีที่พระเจ้าทำในชีวิตของเราในอดีต เมื่อเราเริ่มต้นที่จะคิดถึงสิ่งดีๆและระลึกถึงสิ่งดีๆ ที่พระเจ้าทำในชีวิตของเราหลายอย่างมากมาย วิญญาณของเราจิตวิญญาณของเราก็จะรับการยกชู แทนที่จะผิดหวังแทนที่จะกระวนกระวาย สิ่งเหล่านี้ก็จะบรรเทาลงครับ ความกระวนกระวายความกังวลทั้งหลายที่นำไปถึงความท้อแท้ใจก็จะบรรเทาลงครับ ต้องระลึกถึงพระคุณของพระเจ้า นับพระพรของพระองค์นะครับนี่เป็นประการแรก ประการที่สองก็คือเราจะต้องระลึกถึงความใกล้ชิดของพระเจ้ากับเราในปัจจุบันนี้ เราใกล้ชิดกับพระองค์มากแค่ไหนครับเราติดสนิทเข้าสนิทกับพระองค์มากแค่ไหนครับ และถ้าเราเข้าสนิทในระดับที่ รู้ ว่าพระเจ้ากำลังทำอะไรในชีวิตของเรา ในเวลานี้ครับ เราจะต้องเข้าถึงพระเจ้า จนกระทั่งเรารู้ว่าพระเจ้ากำลังทำอะไรบางอย่างในชีวิตของเรา แม้ว่าเราจะ ไม่รู้ว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรนะครับแต่เรามั่นใจและเราเชื่อว่าผลลัพธ์ที่ดี ในที่สุดจะเป็นของผู้ที่รักพระองค์เสมอ พระเจ้าอยู่กับเราครับไม่ว่าเราจะรู้สึกหรือไม่ก็ตาม พระเจ้าอยู่กับเราครับไม่ว่าเราจะมั่นใจหรือไม่ก็ตาม พระเจ้าอยู่กับเราครับไม่ว่าเราจะเชื่อมากเชื่อน้อยขนาดไหนก็ตาม พระเจ้าอยู่กับเราครับไม่ว่าเราจะห่างเหินจากพระองค์มากแค่ไหนก็ตาม แต่เราต้องพัฒนาครับ ให้เราตระหนักและประจักษ์ถึงการทรงสถิตอยู่ด้วยของพระเจ้าในชีวิตของเรา พี่น้องครับขอให้พระเจ้าทรงประทานความรู้สึกและการตระหนักถึงการประจักษ์แจ้งถึงความใกล้ชิดที่พระเจ้าจะอยู่กับเรา ขอให้เรายึดในพระสัญญาที่พระเยซูตรัสว่าเราจะไม่มีวันทอดทิ้งท่าน เราจะไม่มีวันที่จะละจากท่าน เราจะไม่มีวันละทิ้งท่าน บันทึกอยู่ในพระธรรมฮีบรูบทที่สิบสามข้อที่ห้านะครับพี่น้องขอให้พวกเรามั่นใจนะครับ เราจะไม่มีวันทอดทิ้งท่านนี่คือสิ่งที่พระเจ้าพระเจ้าพระเยซูตรัสกับเรา เราจะไม่มีวันละทิ้งท่าน พี่น้องครับ แม้ว่าเราอาจจะไม่ได้เรียกหาพระเจ้าทุกๆครั้งที่เราท้อใจ แต่พระองค์อยู่ที่นั่นเสมอ อยู่ที่ตรงนั้นเสมอครับ พระองค์อยู่ในชีวิตของเราเสมอนั่นคือสิ่งที่เป็นประการที่สองที่เราจะต้องนึกถึงนะครับเวลาที่ เราท้อแท้ ให้เราระลึกถึงว่า พระคุณของพระเจ้ามากมายเพียงใด ระลึกถึงประการที่สองก็คือ ให้เราระลึกถึงว่า พระเจ้าไม่มีวันทอดทิ้งเราครับ ประการที่สามครับ เราต้องระลึกถึงฤทธานุภาพของพระเจ้าสำหรับอนาคต พระองค์จะประทาน กำลังให้ตามความจำเป็นต้องการของเราตามความต้องการของเรา เมื่อเราท้อใจ เราหันเหใจของเราออกจากสถานการณ์ต่างๆเหล่านั้นจดจ่อจดจ่อกลับมาจดจ่ออยู่ที่องค์พระผู้เป็นเจ้า พี่น้องครับอย่าให้เราจดจ่ออยู่ที่สภาพแวดล้อม เพราะสภาพแวดล้อม มันเป็นทัศนวิสัยที่อาจจะไม่ดีครับ อาจจะอยู่ท่ามกลางลมพายุอาจจะอยู่ท่ามกลางมรสุม สิ่งแวดล้อมเหล่านั้นครับจะ ทำให้เราหดหู่และท้อใจครับ เราจะต้อง จินตนาการและลึกถึงฤทธานุภาพของพระเจ้า และฤทธานุภาพของพระเจ้านี่แหละครับจะประทานให้กับเราตามความจำเป็นตามความต้องการของเรา โปรดจำไว้ว่า ความคิดของเรากำหนด ความรู้สึกของเราได้ ความคิดของเรากำหนดความรู้สึกของเราได้ พี่น้องครับ you are what you think นะครับ you are what you think คือความคิดของเรากำหนดว่าเราจะรู้สึกอย่างไรได้ ถ้ารู้สึกท้อแท้ ก็เป็นเพราะว่าเรากำลังมีความคิดที่ น่าท้อแท้ใจเกิดขึ้น ตรงข้ามครับ ถ้าเราอยากจะมีกำลังใจ ให้เราคิดถึงพระเจ้า ให้เราคิดถึงสามประการที่ผมได้กล่าวไปแล้วในวันนี้นะครับ ประการแรกก็คือคิดถึงพระคุณพระพร นับพระพรของพระเจ้า นับพระคุณของพระเจ้าในอดีต ประการที่สองครับ เราต้องใส่ใจความสัมพันธ์ ความใกล้ชิดการเข้าสนิทของเราในปัจจุบันนี้ กับพระเจ้า เราจะต้องมั่นใจในพระสัญญาของพระเจ้าว่าพระเจ้าจะไม่ทอดทิ้งเราครับ และประการที่สามครับ เราจะต้องคิดถึงอนาคต มองไปข้างหน้า รับฤทธิเดชรับพลังที่มาจากพระเจ้า หันเหออกจากสถานการณ์ สถานการณ์ที่ไม่ดีที่กำลังลุมเร้าเราอยู่ พี่น้องครับ สุดท้ายครับผมอยากจะ เชิญพระวจนะของพระเจ้า มาให้พี่น้องได้จดจำนะครับ ถ้าเป็นไปได้อยากให้พี่น้องที่จะท่องจำได้เลยครับ มีอยู่สี่ข้อครับในวันนี้ เป็นของฝากจากความปรารถนาดี ของผมนะครับ ข้าพเจ้าทำทุกสิ่งได้โดยพระองค์ผู้ประทานกำลังแก่ข้าพเจ้า ฟิลิปปีบทที่สี่ข้อสิบสามครับ ไม่ว่า เบื้องสูงหรือเบื้องลึก หรือสิ่งอื่นใดในสรรพสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้าง ล้วนไม่สามารถพรากเราไปจากความรักของพระเจ้าได้ โรมบทที่แปดข้อสามสิบเก้าครับ พระคัมภีร์ตอนที่สาม ถ้าพระเจ้าอยู่ฝ่ายเรา ใครเล่าจะต่อสู้เราได้ ถ้าพระเจ้าอยู่ฝ่ายเรา ใครเล่าจะต่อสู้เราได้ โรมบทที่แปดข้อสามสิบเอ็ดครับ และข้อสุดท้ายมัทธิวบทที่เก้าข้อยี่สิบสาม มัทธิวบทที่เก้าข้อยี่สิบสาม ทุกสิ่งเป็นไปได้ สำหรับคนที่เชื่อ ทุกสิ่งเป็นไปได้ สำหรับคนที่เชื่อ ขอพระเจ้าอำนวยพระพร ให้ได้หายท้อใจ อย่าเพิ่งท้อใจนะครับ ถ้าเรา ยังไม่ได้ฟังพระวจนะของพระเจ้า อย่าเพิ่งท้อครับ ถ้ายังไม่ได้ฟังพระวจนะของพระเจ้า และผมเชื่อแน่ว่าเมื่อเราฟังพระวจนะของพระเจ้าแล้ว เราจะไม่ท้ออย่างแน่นอน อาเมน